ถ้าใครพลาดคลิปนี้คือแบบพลาดมากอะบอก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 ขอโทษทุกคนไม่ได้ตั้งใจ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วใน Channel meenisery นะคะ พอดีมินก็นึกขึ้นมาได้ว่าเออช่วงนี้มันก็ใกล้ช่วงที่จะรับปริญญาของพี่เฌอปรางแล้วเนอะมินก็เลยอยากจะมารีวิวให้ดูสถานที่จริงก่อนว่า
มีตรงไหนน่าสนใจมุมไหนควรจะไปไหนอะไรยังไงควรเดินยังไงห้องน้ำอยู่ไหนห้องน้ำอยู่ไหน
เผื่อหิวหิวแล้วเออฉันจะไปหาของกินที่ไหนมินก็เลยจะพาทุกคนมาสถานที่จริงพร้อมกับมินตอนนี้เลยเป็นไง แล้วก็จะเล่าให้ฟังด้วยว่าแต่ละที่เคยเป็นซุ้มของดาราคนไหนอะไรยังไงบ้าง อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะ งั้นไปดูกันเลยค่ะ มินก็อยู่ตรงหน้าตึก MUIC จริงๆ ตรงนั้นอาจจะมีทางรถ ตรงเข้ามาในประตูสองจะเจอกับวงเวียน แต่ว่าเราไม่ต้องวนอยู่ในวงเวียนค่ะ เราเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย แล้วก็เดินตรงเข้ามาเลยก็จะเจอกับคณะ MUIC วิทยาลัยนานาชาติของมหิดลนั่นเอง งานวันรับปริญญาเขาจะไม่ให้เอารถเข้ามา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเดิน แต่ว่าเดินไม่ไกลจากหน้ามอนะ ก็เดี๋ยวพาไปดูข้างใน เปิดประตูไหนประตูประตูไหนก็ได้มีสองประตู ประตูนี้แล้วกัน ตรงเข้ามาก็จะเจอกับ Counter Information อันนี้คือล็อบบี้ของ MUIC แล้วเราก็จะสามารถเดินไปทางขวาหรือทางซ้ายก็ได้แล้วแต่ เข้ามาในประตูใช่ปะแล้วเดินเลี้ยวออกมาเนี่ยเนี่ยให้ดู ประตูอยู่ตรงนู้นใช่ไหมมีนิทรรศการมองไม่เห็นนั่นประตูหลักใช่ไหมเดินตึ๊ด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 ไปอยู่ตรงนี้ ปุ๊บอ่าจะเห็นป้ายห้องน้ำ ก็คือมาเข้าห้องน้ำทางนี้ได้เลย หรือถ้าทุกคนอยู่ตรงนู้นอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่เข้าประตูนี้มาอันนี้คือประตูโถงต้อนรับเลยนะแล้วทุกคนตรงเข้ามาปุ๊บเลี้ยวเลี้ยวขวาไปทางนี้ จะวิ่งทำไมไม่เข้าใจ ร้านอาหารไปทางซ้าย ห้องน้ำตรงไปลิฟต์ขวามือคือบอกทุกอย่างชัดเจนแล้ว นี่ก็คือลิฟต์อยู่ตรงนี้นะคะ เจอห้องน้ำแล้วชั้นหนึ่งก็จะมีห้องน้ำทั้งหมดสอง ไม่ใช่มีสองห้องความจริงตรงไปนู่นก็ยังมีอีกหลังเซเว่นก็มีห้องน้ำอีกมุมนั้นก็มีอีกจริงๆห้องน้ำมีสี่มุมเลยแต่ว่าแนะนำให้เข้าห้องน้ำตรงฝั่งที่เป็นล็อบบี้ดีกว่าเพราะว่าห้องน้ำจะเยอะกว่าแต่ว่าถ้าเป็นตรงนั้นน่ะจะมีห้องน้ำอยู่แค่สองห้องนะก็อาจจะต้องรอนานหน่อยบางคนก็อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่ภูมิพี่ภูริศเขามีซุ้มอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ ไม่ใช่ซุ้มนี้นะ <laughs> ตรงนี้ไม่เกี่ยวอันนี้เป็นนิทรรศการที่เขาจัดวันนี้พอมินเดินเปิดประตูเข้ามาก็คือเจอพี่ภูมิอยู่ตรงนี้ friendly มากน่ารักมากๆการที่เจอพี่ภูมิวันรับปริญญาวันนี้ทำให้แบบกลายเป็น เอฟ ซี พี่ภูมิไปเลยอ่ะพี่ภูมิก็จะยืนอยู่ตรงนี้ นี่พี่ภูมิก็จะยืนเนี่ยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับแล้วมินก็จะแบบอ้าแล้วก็ยืนกินแล้วก็แบบ vlog พี่ภูมิสวัสดีค่ะพี่ภูมิขอถ่ายด้วยได้ไหมคะ อ๋อได้ครับได้ครับ เดี๋ยวกลัวไม่รู้ บทบาทสมมติมันคือเรื่องจริงนะเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นจริงๆแต่ว่าอันนี้อาจจะพี่ภูมิอาจจะไม่ค่อยเหมือนพี่ภูมิเท่าไหร่เพราะว่าไม่ใช่พี่ภูมิ
A few moments later.
เราก็มาต่อกันดีกว่าคือเมื่อกี้ยังพูดไม่จบมีนไปเรียนมวยมาจะเป็นชุดออกกำลังกายค่ะดูสิ มีผ้าพันมืออยู่ในกระเป๋านะดูปะ ให้ดูเฉยๆว่ามีค่ะโอเค
ยังไม่ได้ม้วน
ไม่ ส่วนจังเลยไม่ได้ม้วนแล้วก็มาโชว์ทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อซุ้มของพี่นายจะอยู่ฝั่งนี้ ตอนนั้นมันอยู่ฝั่งนี้เลย เดินเข้ามาก็จะเจอกับตรงนี้แต่ว่าตอนนั้นมันไม่ใช่แบบนี้นะคือตอนนั้นอะตรงนี้จะเป็นลานกว้างๆเลยเก้าอี้โต๊ะไม่มีคิดว่ารับปริญญาปีนี้ก็น่าจะไม่มีเหมือนกันเนาะพี่หมายว่า
น่าจะเคลียร์พื้นที่
ตรงกลางตรงนี้จะเป็นที่นั่งแล้วครั้งที่แล้วคนมานั่งรอก็มานั่งตรงนี้ได้สองโซนที่จะมีเก้าอี้นั่งก็คือโซนตรงกลางแล้วก็โซนแคนทีนที่เป็นร้านอาหารอันนี้คือมีนพูดแบบอิงจากของปีที่แล้วนะคือปีนี้มันก็อาจจะมีเปลี่ยนแปลงคือถ้าเปลี่ยนแปลงก็ขอโทษด้วยแล้วกันแต่ว่ามีนพยายามจะบอกข้อมูลให้ได้มากที่สุดเท่าที่มีนจะพอบอกได้ ถ้าใครพลาดคลิปนี้คือแบบพลาดมากอะแต่ว่าเอาจริงๆมีนก็ยังไม่ได้รู้นะว่าปีนี้พี่เชอร์เขารับตรงไหนเหมือนกันอะยังไม่มีประกาศอะไรออกมาเขาก็แค่บอกว่าเออเขาจะรับปริญญาแล้วก็มีอีกโซนหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือ เซเว่น อีเลฟเว่น ถ้าเกิดว่าใครหิวอะมาซื้อตรงนี้ได้เลย เอาเป็นว่าเดินตรงเข้ามาในประตูมันจะมีประตูกระจกใช่ไหมผลักประตูกระจกเข้ามาตรงๆก็เห็นเซเว่นเลยคือมันเห็นง่ายมากเชื่อว่างานรับปริญญาเซเว่น อีเลฟเว่นก็น่าจะเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะมันต้องเปิดเยอะแหละจริงๆไม่ชัวร์ว่าของกินจะพอไหมก็ต้องมาลองดูกัน
ของกินอาจจะไม่พอ
<laughs> เจอเพื่อนเจอเพื่อนเพื่อนมองแบบทำไรอะแต่คิดว่าเพื่อนมีนน่าจะชินแล้วเพราะว่าแบบอยู่กับมีนก็คือแบบวอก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 อะไรไปตามสไตล์เราอะเนอะอ๋อเออยังไม่ได้เล่าใช่ไหมตอนที่พี่นายรับปริญญาต้องรับบัตรคิวเพื่อถ่ายรูปด้วยนะแล้วตอนนั้นมีนได้คิวเท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด <laughs> ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปรับปริญญาปีที่แล้วอ่ะย้อนดูกันนะจะได้เห็นบรรยากาศจริงๆ full detail แบบทุกอย่างก็กลับไปย้อนดูคลิปนั้นอีกทีนึงแต่ปีนี้เราไม่แน่ใจว่าพี่เชอร์เอาของมาให้ได้ไหมเคยฟังพี่เชอร์ไลฟ์เขาบอกว่าแบบมาด้วยใจก็พอแล้วพี่เชอร์เขาอยากได้แบบไหนเราก็จะทำตามนั้นอันนี้จะเป็นลานชั้นหนึ่งตอนรับปริญญาก็คือตรงนี้แน่นแบบแน่นหมดเลย
ตอนที่ทุกคนอาจจะแน่นจนมองไม่เห็นเขาเดินนะ
ใช่นี่อาจจะมองแล้วแบบอะไรคนละลานตาไปหมดเลย ตรงนี้ก็มีเป็นที่วางจานก็คือถ้าใครที่ทานอาหารเสร็จก็เอาจานมาวางตรงนี้ อันนี้จะเป็นแคนทีนไม่รู้ว่าจะเปิดทุกร้านหรือเปล่าไม่ชัวร์เพราะว่าวันนั้นที่มีมาไม่ได้เปิดทุกร้านอะมันจะเปิดบางร้านก็ให้ดูคร่าวๆแล้วกัน เดี๋ยวให้มาดูอีกฝั่งหนึ่งวันรับปริญญาเป็นซุ้มของพี่นนกุลพี่นนกุลก็คือจะยืนอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวนะพี่นนกุลอยู่ยืนอยู่ฝั่งไหนนะ ฝั่งนั้นพี่นนกุลฝั่งนี้พี่นายนภัสขอโทษขอโทษทุกคนไม่ได้ตั้งใจ มันเหมือนกันมากอะเอางี้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นี่เดี๋ยวชี้ให้ดูพี่นนกุลอยู่นู่นแถวปุ๊บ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 ยาวไปถึง food court เลยซุ้มพี่นายฝั่งนี้อ่าใช่ใช่ใช่นึกนึกออกแล้วนึกออกแล้วแล้วมีนก็มายืนต่อแถวมายืนอยู่ตรงนี้ค่ะปลายแถวอยู่ตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆเดินตามคิวไปเรื่อยๆพี่นายอยู่ตรงนี้ค่ะพี่นายซุ้มพี่นายอยู่ตรงนี้โอเคเป๊ะและอันนี้เป๊ะเวอร์ส่วนตรงนี้จะมีร้านเป็นเครื่องดื่มร้านดิโอโลนะคะถ้าใครที่อยากรู้ว่าด้านบนมีอะไรบ้างก็ลองไปย้อนดูรายการ muic Reality นะคะมีนก็จะโชว์บรรยากาศข้างบนหมดแล้วหลายคลิปมากแนะนำคลิปอะไรดี muic Open House แล้วกันคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ยาวมากแต่ว่าอยากพาทุกคนมาดูก่อนที่ทุกคนจะมาเนาะเพราะมีนก็เป็นแฟนคลับพี่เฌอปรางคนนึงก็อยากให้ทุกคนมาแล้วแบบ happy เออตรงไหนเป็นยังไงจะได้รู้ว่าจะต้องเดินไปตรงไหนแล้วก็มาลุ้นกันว่าพี่เฌอจีตรงไหนแต่มีนคิดว่าถ้าวันงานอ่ะก็น่าจะเห็นแหละว่าคือตรงไหนถ้าใครที่เจอมีนก็เข้ามาทักมีนได้นะเพราะว่ามีนจะไปแน่นอนอยู่แล้ว แบบอยากแสดงความยินดีพี่เขามากๆแต่ถ้าใครไม่มาไม่เป็นไรเดี๋ยวมีนมาเก็บบรรยากาศให้ทุกคนดูแล้วติดตาม vlog มีนงั้นวันนี้ไปก่อนแหละถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะบ๊ายบาย